อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินๆกันด้วยนะครับ เดิมทีกิจกรรมริมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ใจกลางคฤหาสน์หรูหลังนี้ รวมถึงการ ที่ได้อยู่ท่ามกลาง เหล่าฮาเร็มทั้งหลายของตัวเอง ก็มักจะเป็นเรื่องที่ทำให้มีความสุขเสมอ หลังจากที่โหมทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อย แต่ทว่า วันนี้มีสิ่งที่ทำให้รำคาญตา และรบกวนจิตใจเอามากๆ มีสิ่งที่ทำให้อสูรกาย ออกจะมีท่าทางหงุดหงิด แทนที่จะรื่นรมเหมือนอย่างเช่นทุกครั้ง ก็เพราะเจ้ากวางตัวน้อยที่ได้มาใหม่ เอาแต่ถามหาคนรักเก่าอยู่ได้ทุกครั้งที่มีโอกาส ทั้งที่เขาเอง ก็เคยมอบความสุขให้อีกฝ่ายไปแล้ว คำก็แฟรงค์ สองคำก็แฟรงค์ ยิ่งคิด ก็ยิ่งหงุดหงิดใจ จนรังสีอำมหิตแผ่ซ่านออกมาจากร่างของอสุรกายตนนี้ไม่มีหยุดหย่อน ในที่สุด งานเลี้ยงริมสระว่ายน้ำ ที่เลิศหรู ก็ถูกเจ้าของงาน พังราบไม่เหลือชิ้นดี <laughs> ยอมตายเพื่อคนรักงั้นเหรอ โง่เง่าสิ้นดี ฉันจะทำให้นาย ลืมผู้ชายคนนี้ให้ได้ ลืมความรักงี่เง่า ไร้สาระนั่นไปซะ ถึงจะบอกว่าผม เกิดมาเป็นคนดวงซวยอยู่แล้วก็เถอะ แต่สวรรค์ทำกับผมแบบนี้ มันไร้เหตุผลเกินไปหน่อยไหม หลังจากที่จู่ๆก็ถูกไล่ให้เข้ามาอยู่ในห้องพัก แห่งนี้อีกครั้ง ภาพที่เขาคนนั้น ตวาดลั่น ไล่ทุกคน เข้ามาข้างใน อย่างกับเป็นคนรับใช้ของตัวเองนั้น มันยังติดตา ติดหูของผมอยู่เลย ผม ผู้ไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง ทำไมต้องมา รับรู้อะไรแบบนี้ด้วย ไม่เข้าใจ เกือบลืมไปเลยว่า เมื่อคืนก่อนนั้น เรากับเขา หลังจากผ่านไปได้ราวหนึ่งอาทิตย์ ที่ผมใช้ชีวิตอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม มันบ้าไปแล้ว ใช่ปะ เป็นคนอื่นคงไม่รอ หรือยังไง ว่าไหม นี่เขายังไม่ว่างอีกเหรอ ในขณะที่ผมอยู่คนเดียว มาจนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว เฝ้าถามตัวเองซ้ำๆ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง จนตัดสินใจว่า คงรอ ต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว ทันทีที่เสียงเคาะประตูจากแม่บ้าน ที่เอาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยน และเอาอาหารมาเสิร์ฟให้ ผมก็ ว้าย ถ้าผมเอามือออก สัญญานะครับ ว่าจะไม่ร้อง ผมแค่อยากถามอะไรหน่อย เท่านั้นเองครับ หลังจากที่มั่นใจได้ว่า ผมจะได้รับความร่วมมือจากแม่บ้านคนดังกล่าว ผมก็ปล่อยมือออกจากปากของเธอ เธอไม่ร้องตามที่เธอสัญญา แต่สังเกตเห็นว่าตัวสั่นงันงก ราวกับว่า เธอกลัวว่าผม จะทำร้ายเอาจริงๆ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมแค่อยากถามสักสองสามคำถามเท่านั้นเอง ช่วยตอบคำถาม ของผม ด้วยนะครับ ผมพูดจบก็ก้มโค้งศีรษะลงให้กับเธอ คราวนี้ ยิ่งทำให้เธอตกใจเข้าไปใหญ่ อย่าทำอย่างนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่า มะลิจะตอบ เท่าที่จะสามารถตอบได้นะคะ ถ้าอย่างนั้น คำถามของผมก็คือ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน เพื่อนของผมอยู่ที่นี่เหมือนกันหรือเปล่า และ เมื่อไหร่ ผมจะได้กลับบ้านครับ เอ่อ ที่นี่คือคฤหาสน์ของนายท่านอสูรกายค่ะ คุณยังอยู่ในกรุงเทพ ตอบได้เท่านี้ค่ะ เพราะมาลีไม่รู้ว่าเพื่อนของคุณอยู่ที่ไหน และก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ คุณจะได้ไปจากที่นี่ค่ะ ที่นี่เป็นคฤหาสน์ของเขาเหรอครับ ผมก็นึกว่าที่นี่เป็นโรงแรมซะอีก แล้วคนพวกนั้นล่ะครับ คนพวกนั้น พวกไหนเหรอคะ ก็พวกเขาที่เล่นน้ำกันอยู่ด้านนอกนั่นไงครับ ผมนึกว่าพวกเขาเป็นแขกที่มาพักที่โรงแรมแห่งนี้ซะอีก ไม่ใช่เหรอครับ คนพวกนั้นก็เป็นเหมือนคุณนั่นแหละค่ะ เหมือนผม ใช่ค่ะ เหมือนคุณ เหมือนยังไง ผมไม่เข้าใจ เอ๋ คุณไม่ได้เต็มใจมาอยู่ที่นี่เหรอคะ ผมรีบส่ายหน้าทันที พร้อมกับใบหน้าที่ยังเต็มไปด้วยคำถาม ก็ผมมันไม่รู้อะไรสักอย่างเลยจริงๆนี่นะ ถามผมแบบนี้ หมายความว่า พวกเขาเต็มใจมาอยู่ที่นี่กันเหรอครับ ใช่ค่ะ พวกเขาเป็นฮาเร็มของนายท่านอสูรกาย มาอยู่ที่นี่ด้วยความเต็มใจมากค่ะ ฮะ งั้นก็คงมีแค่ผมที่ไม่เต็มใจ เอ๊ะ เมื่อกี้นี้บอกว่าเป็นฮาเร็มของอสูรกาย ทั้งหมดนั่นเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ รวมถึงคุณด้วย งั้นก็คงจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ ผมไม่ใช่ฮาเร็มของเขาครับ ผมแค่มาตามหาเพื่อนของผม ตามหาเพื่อน ในนี้เหรอคะ ใช่ครับ ที่นี่มีแค่ฮาเร็มของนายท่าน ไม่น่าจะมีเพื่อนของคุณอยู่ในนี้นะคะ เอ๊ะ แล้วมาลีขอตัวก่อนนะคะ มานานมากแล้ว เดี๋ยวสิครับ แล้วผมจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ นอกจากเสียงปิดประตูดังปั้ง แล้ว ก็เหลือทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน ตอนนี้ทุกอย่างเงียบไปหมด ไม่มีซักคำตอบใดๆ ต่อไปจากนั้น ผมทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ในขณะที่ผู้หญิงคนนั้นจากไปแล้ว จากนั้น ผมก็ได้แต่กอดตัวเองร้องไห้อย่างเหลืออด ตอนที่ถูกผู้ชายใจร้ายคนนั้นช่วงชิงความบริสุทธิ์ไป ผมไม่ แม้แต่จะร้องไห้เลยสักแอะ ได้แต่คิดไปว่า ฟาดเคราะห์ครั้งใหญ่ เพื่อปลอบใจตัวเอง แต่ครั้งนี้ ไม่ไหวแล้วจริงๆ เมื่อคืนนี้ ผมร้องไห้ให้กับโชคชะตาของตัวเอง จนกระทั่งหลับไป จึงเป็นเหตุทำให้ สายของวันนี้ ดวงตากลมโตของผม เหลืออยู่แค่ครึ่งเดียว เปลือกตาบวมเป่ง จนห้อยลงมาบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็น ขออนุญาตเข้าไปนะคะ ว้าย เอ่อ หน้าคุณ คุณ คือ เอ่อ นายท่าน ให้มาตามลงไป รับประทานอาหารร่วมกันค่ะ บอกให้เขากินไปก่อนเถอะครับ ผมคงไม่ไป ไม่ได้นะคะ นายท่านเนี่ย ต้องโกรธมากๆแน่ๆ ถ้ามีใครขัดใจนะคะ แต่สภาพของผมตอนนี้คงกินอะไรไม่ลงหรอกครับ ยังไงก็ต้องไปนะคะ รีบอาบน้ำแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวมาลิจะมาเคาะประตูเรียกอีกครั้งค่ะ และนี่ คงเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วที่ผม ถูกปิดประตูใส่หน้า แตกต่างตรงที่ว่า ครั้งนี้แผ่วเบา กว่าครั้งก่อนมาก แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น ก็ไม่ได้ทำให้ผมเบาใจขึ้นมา ได้เลยสักนิด ตรงกันข้าม ผมกลับร้อนรนใจ หัวใจของผม มันร้อนรุ่ม ขึ้นมา มากกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำ ที่ได้ยินว่า จะต้องได้ไปนั่งร่วมโต๊ะอาหารกับอสูรกายอย่างเขา แต่ทว่า ผู้หญิงที่ชื่อมาลีบอกว่าไม่อยากไปก็ต้องไป ไม่อย่างนั้นเจ้านายของเธอจะโกรธ ฮะ ดีละ ถ้าไปถึง ผมจะถามให้หมดเปลือกเลยคอยดู ไม่แน่นะ เขาอาจจะพร้อม ที่จะคุยกับผมแล้วก็ได้ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ นิยายวายที่ปริยวิทย์นำกลับมาอ่านให้ได้ฟังให้หายคิดถึงกันนะครับ จำได้หรือเปล่าครับว่ามาจากนิยายวายเรื่องอะไร เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า อสูรกายเจ้าความรักนะครับ มาจากตอนที่ห้า ที่มีชื่อว่า อสูรกายฮาเร็มนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะคิดถึงและก็กดเข้าไปรับฟัง แบบ ตั้งแต่ต้นจนจบกันได้ที่ เพลลิสต์ของนิยายวายเรื่องอสูรกายเจ้าความรักนะครับ ใครที่คิดถึง อสูรกายบลูไดมอนด์นะครับ ก็ กดเข้าไปรับฟังอีกครั้งรับรองว่าสนุกเหมือนเดิมนะครับสำหรับนิยายวายเรื่องใหม่ก็ยังมีให้ฟังอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ อยากฟังนิยายวายแนวไหนแบบไหนกดเข้าไปเลือกฟังได้ในช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้ช่องเดียวครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ